จอชัวร์เลยเหี้ย
แม่งวางยาล่าทงสุดแล้ววะ
ถ้าเป็นที่ตรงการ์ดจอ
มันวางยาล่วงสัตว์สุดแล้ววะ
เอออาจจะไม่ match กันหรือเปล่า
ไม่แต่4060ก็ไม่เป็นนะถ้าเป็นที่สาม
ซื้อใหม่
เอาเออ ผมต้องเทียบการ preset NVIDIA ของพี่สากับผมว่าตรงไหนที่พี่สาควรไปปรับ
สงสัยแม่งแบบว่า
ต้องเทียบ
หนีเล่นออฟไลน์ไปที่ออฟไลน์แม่งไม่เป็นออนไลน์ไม่เสือกเป็น
mod เท่าไหร่วะเนี่ย
เทียบแบบหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะ
อันนี้ก็น่าสนใจ
อันเนี้ยอันที่ผมส่งไปอ่ะลองไปดูนะ อันเนี้ย
อยู่อยู่ NVIDIA วางยาเกิดฟ้าพิโรธกับฟ้า
แล้วก็มีอันนี้
โอ้ยเฮียไม่เอากู
เอออยู่ไหนวะโอ้แชทอยู่ไหนเนี่ยแชทได้แชทไปข้างหน้าเนี่ยไม่ชินเลย
ข้างล่าง
ก็พี่สาเล่น MV อังกอร์อยู่อ่ะ MV เพลงอังกอร์ ก็ฟ้าไม่ถูกแย่ตัว
การ์ดจอปลอมแน่เลยว่ะ
นี้โห4 เยียที่แล้ว
สภาพการ์ดจอปอ
แบบมันมีเหมือนมีให้อัพ perk ด้วยใช่ปะไอ้ที่คอมผมส่งไป
ที่แล้ว
ใช่ปะเหมือนแบบเป็น
เอาไหนก่อนอ่ะ
เอ้ยมันมีนะการ์ดจอย้อมแมวอ่ะ
ให้พี่สาวเป็นคนเลือกแกอยากเล่นไหนอ๋อ
โอ้ยแต่มันเป็นซีรีส์พวก1050นั่นนี่เมื่อก่อนอะ แต่ตอนนี้ไม่รู้นะ
ชี้อ่ะ
ตอนนี้ไม่รู้ยังระบาดอยู่หรือเปล่านะ
มีให้ดู อันนี้ก็มีเหมือนกันเว้ยพี่โต
เอาไหนให้แกเลือกอ่ะให้คนเล่นอ่ะคนเนี่ยทำคลิปเลือกอ่ะใส่นี่แล้วอ่ะ
เออ
ไอ้หมดผมเล่นหมดอ่ะ
ยังมีบอสไอ้นี่ด้วยที่เราไปตีในนรกกันอะไอ้นิมิตอะ
หมด
ใช่ปะวะใช่แหละ
ใช่ไหมเหรอ
นั่นแหละของช่างเหรอ
เออมันมีตัวนั้นด้วยไอ้ที่มันอยู่ในโดมเหมือนเราอะที่เราเข้าไปยิงกันอะ ลองเข้าไปดูดิเรื่องวางล่าง
อ่า
ไอ้แร่ไฟแท่งอิงกอต
อ๋อ
โปรไมเนน
แต่อันนี้คนเล่นสิบล้านแต่ว่าอัน
คล้ายๆอันเดิมก็ดีนะแต่ว่าไม่เอามอดนั้นอะ
อันนี้ดีกว่าคนเล่นสิบล้านเลยอะ
แบบว่า อันเดิมก็ดี ฮะ
ว่าไหน
ไอ้ที่ผมส่งอ่ะคนเล่น10 ล้าน ดาวน์โหลดอ่ะ
ล่าสุดเหรอ
เออล่าสุดอ่ะดาวน์โหลดตั้ง10 ล้าน
เป็นดันใช่ไหม
อันนี้สามเก
ผมว่าเออต้องเล่นแบบว่าหา dungeon อะผมว่า
เออ
เดี๋ยวดู
รอเล่น
มันจะเป็น
เดี๋ยวดู
RPG
แนวแบบว่าเก็บเวลหา dungeon พวกเนี้ยมันจะ
นี่อ่ะ
ไปตายาว
นี่ไง ได้สองอันนี้ไงเก็บ
เป็นดัน เป็นดันเป็นดัน
ๆเออแล้วก็มีของพวกอ c เซสซอรี่ให้ใส่คล้ายๆอันเดิมอะแต่ว่าอันเดิมมันต้องไม่เอา mod นั้นอะ mod ต่างหากที่แบบอะไรมีโลกต่างหากที่จะปั้นไปอะอันนั้นอะมันจะไม่ค่อยดี
อ๋อ โลกแยก มันไม่มีอะไรเนี่ยแหละมันก็เลยไม่มี
เออที่แบบไอ้โลกแยกนั้นอะมันแย่ไงช่างมันทำมาแย่มันทำมาไม่ค่อยดีอะ
มันไม่มีอะไรอ่ะ
มันสู้ไอ้พวกอันเดิมที่แบบว่าเป็นพวกไอ้ทะเลทรายกับไอ้บอสลาวาที่เอาไปสู้ไม่ได้
มันบอกว่าไอ้ mod เนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนเล่น MMO แต่ว่าเป็นเวอร์ชัน
เออ
Minecraft
มี perk มีอัพอะไรเตรียมเลย
เออ
เฮีย น่าสนใจ
ลองไม่ลองโหลดมาลองเล่นแบบว่าไอ้นี่เลยลองสร้างสรรค์ดูก่อน
เฮ้ยเฮียวุฒโคตรเท่ไอ้สัส แล้วมี perk ของวุฒด้วย
Custom Weapon
นะ มีอาวุธใหม่ๆแบบว่าไม่เอาแบบว่าปืนเหรอ
แบบ ใช่ใช่
รุ่นใหม่ๆเลยรุ่นใหม่เลย
มีไม่มีปืนไม่มีปืนมันเป็นแบบ
เออดีหน่อยดีหน่อย
มีแต่พวกดาบ
MMO
เออเออ
ธนู
มีแบบเคียว
แนวแบบว่าเก็บเวลคล้ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
มีใช่ ใช่ใช่เป็น feel นั้นเลย
เฮียมอน
อ๋ออันนี้กูเล่นโยกังเวอร์ชัน
เฮียชุดโคตรเท่ไอ้สัส
Minecraft เหรอเนี่ย
เออ เฮ้ยแต่เท่เท่เท่โหลดแล้วโหลดอยู่แต่ mod แม่ง626อ่ะ
600
600 mod เหรอ
626 mod 626 mod
โอ้โหเฮียจะเล่นยังไงเฮียเล่นได้คนเดียวอ่ะอันเนี้ย
เซลล์ระเบิด
เฮียอันเดิมแม่งสักไม่แต่ถ้ามันทำมาดีอ่ะมันอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้ามันทำไม่ดีอ่ะ
เฮียแตกกระจาย รอดูต้องรอดู
แม่ลองโหลดมาเวลา
รอที่กำลังโหลด
ใช่ใช่ต้องลองโหลดก่อน
ลอง เล่นมาเวลา
โหลดเลยโหลดเลยนี่ก็
ไม่ไม่เทโซต้องลองก่อน ลองดูดิว่ามัน
อ่าเดี๋ยวผมจัดการให้
work แบบที่มันโม้จริงป่ะแต่600กว่า mod เนี่ยโอ้โห
เยอะจัดไอ้เหี้ยเล่น
อันเดิมแม่งเทียบไม่ติดเลยอ่ะ
ไม่จบอ่ะบอกเลย
รู้อันไหน
ว่าก็ต้องช่วยกันออกเพิ่มหน่อย
เผลอๆหลัง GTA 6 ออกก็ยังเล่นไม่หมดนะบอก <laughs> GTA 6
นี่ 600ก็หมด
ก็อยู่ที่ว่าทำหมอนมาดีหรือเปล่า
มันทำ mod ดีหรือเปล่าถ้า mod เสถียรมันก็ไม่เป็นไรไงคล้ายๆเวิร์กช็อปของพวก
ใช่
Left 4 Dead อะไรอย่างเงี้ย
หมดไม่ตีกันก็โอเคแล้ว
เออ
บางอันเก่าหมดมันตีกัน
ไอที่เราเล่นกันมันหมอนมันตีกันบางอันอะบาง item อะมันยังขึ้นไอ้
ใช่
disable อยู่เลย
อ่า
อืมใจไม่ได้
ใช่
โคตรงง เดี๋ยวนะมันช่วง
หรือเราจะลองโหลดไป test สองอันเลยอะ
เอา
test เลย
ว่าอันไหน
เอานี้
test ก่อนเลย
มันเสถียรกว่า
เอาเนี่ยแล้วแต่เดี๋ยวผมลอง
เอานี้ก่อนกัน
เดี๋ยวลองข้าม
อันไหน
ลอง test เอาโหมดสร้างสรรค์ดูอะช่างแบบว่าลองเรียกนู้นเรียกนี่มาลองดูดิว่ามันเป็นยังไง
ผมว่าเซนโซโหลดอันล่าสุดอะช่างโหลดอันก่อนก็ได้ ลองดู ว่าอันไหนมันดีกว่า
ไอ้ที่ผมส่งไปนะที่ให้ผม ดูอันไหนมันเสถียรก็เอานั้นละ
ของช่างต้องดูว่ามี
ก็ลองเล่นหลายๆอันอยู่แล้ว
เดี๋ยวนะเสียงมันเข้าไหมเพราะว่าผมลดไอ้
ไม่เข้า
ไป
การตัดรบกวนให้ไม่ให้กันไว้
เฮียลักกี้บ็อกเนี่ยไปอะ
เข้า
ว่าบางทีมันพูดเวลาเสียงมันตัดไงเสียงผมมันจะตัด
เอ้ยของช่างอ่ะแป๊บเดียว
เดี๋ยวกินข้าว
มอดมันไม่เยอะหรอวะ เดี๋ยวรอดูก่อนมอดเท่าไหร่
มดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
แม้ผมว่าอาจจะไปเล่นมอนนี้แยกคนเดียว
โอ้ 200 295
โอ้ยเหี้ยไม่ต่างกันเลย
อันนั้นเท่าไหร่
626
อันนี้ผมไปโหลดซิโก้อะ
เออฟิโก้
และอีกอันหนึ่งเท่าไหร่นะ
ไอ โพมิเนนเนี่ย626ฟิโก้เท่าไหร่ช่าง
600เลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
โพมิเนนต์ละ600
เยอะจังวะไอ้เหี้ยนี่แค่200เอง
โอ้โห 600ผมบอกอย่างเมื่อกี้อ่ะโอ้โหอึ้งกันหมดจะมันไปที่ไหนอะเนี่ย
นั่นแหละ
เพิ่งมาไงเพิ่งใส่หูฟัง
ขอโทษที
โอ้โห
ดีเลยไปหน่อย
ดีเลยจัด
เนี่ยเดี๋ยวลองเปิดเซิร์ฟอะลองเปิดเซิร์ฟให้ลองมา
ติดช้าดิ
ขนาด
วิ่งเล่นไปสักแป๊บหนึ่ง
ขนาดแค่ ก็ได้แค่ลัคกี้บ็อกแม่งสามแล้วกับวัดยังเล่นไม่ค่อยหมดเลย
แต่ของมันเกลื่อนพื้นไงอันนั้นอ่ะ
เออแม่งตีกันหมดอ่ะ
แบบว่าของมันตีออกมาแล้วมันล้นออกมาเลย
อันนั้นแม่งสุ่มของที่แบบไม่มีทางเป็นไปได้อะ เหี้ยเอ้ย
มึงมายังไงอะ
ขาดเลย
ไอ้อย่างมากก็ช่วยกันหารเพิ่มมันก็ได้อีกหน่อยก็ได้เพิ่มใหญ่ขึ้นนะแค่นั้นแหละ
เจอ เดี๋ยวนะ และที่เราเล่นกันอะแรมมันเต็มปะไอ้ตอนนั้นอะ
ไม่เต็มมันไม่เคยผมดูอะมันไม่เต็มเลย ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำไมมันถึง กระตุกเนี่ย
เปิดไว้นานหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
จะเปิดไว้นาน
คอมมันกากหรือเปล่าวะ
คอมเซิร์ฟกาก
เออคอมมันกะ
เออ
ขออนุญาต ขออนุญาตบีไอดีบิด เดบิต เดี๋ยวถามมันก่อนก็ได้เผื่อมันให้แบบไอ้นี่มาใหม่ อืม โอ้เดี๋ยวมาข้าวจะมาส่ง
ไปดูอะไรวะเนี่ย ตาอย่าลืมนะพวกนี้ตาไม่น่ารีบปลุกว่ะ ปลุกมาแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยกูโดนต้มตุ๋นจัด
แต่ตัวเองก็ไม่อยู่
ไอ้เหี้ยบอกว่าคนอื่นเขาบอกว่าเนี่ยมารอเทสแล้วผมก็แบบเฮ้ยเชื่อแม่งกูนอนเพลินเหรอเนี่ยแบบว่าแบบ2-3 ทุ่มแล้วเหรอวะอะไรเงี้ย
อ่ะจะเทสรถ
คนรอเต็มดิสเลย
ไอ้เหี้ยแม่งปลุกกูมาตั้งแต่4
รอเต็มดิสเลย
โมงเย็นไอ้ซ่ากูนอนไปนิดเดียวเอง
รอ test รถเต็มดิสเลย
เอ้ยแล้วล้างหน้าไปแล้วไงประเด็นอะล้างหน้ามาโอ้โหจบเลยกู
เรียบร้อยตื่นดีรอเลยอะ
โดนต้มตุ๋นจัด
หวานเจี๊ยบ
เอาซะผมยังปวดหัวอยู่เลยเป็นครั้งแรกเลยเนี่ยในโอ้โหไม่เอาแต่ประเดิมแต่มกราปวดหัว ยังบอกอยู่เลยว่าผมไม่เคยป่วย
สวัสดีครับ
แล้วปลุกนี้กูป่วยเลย
เอ้ยไม่รับผู้หญิงเว้ย ที่นี่มีแต่ทหาร
นะใครมาวะ
โอ้โห
ไอ้ตี
เราไม่ใช่ครับไม่ใช่คำสั่งอะไรอะผมยังไม่รู้เลย เดี๋ยวทำมั่งก็ได้อ่ะ
ไปหามา หามาเอง
อ่ะแบบขอคำสั่งหน่อยครับ
TikTok อะไปดูดิ
โอ้ TikTok ผมไม่ได้เล่นนะดิพี่
เออ
TikTok เขาเล่นกันเหรอวะเนี่ย
ไม่เชื่อหรอกไอ้เหี้ยมันต้องเล่นบ้างแหล้วไม่ของสาวอะ
โอ้ผมไม่เล่นจริงๆผมเล่นแต่เฟซไอจี
กูเลยกูก็ไม่ได้เล่นนะ ลงคลิปอย่างเดียว
ไม่ได้เล่นอะไรเลยอ่ะ
ฮะ
เฮ้ย
โอ้โห
อะไรนะเมื่อกี้
โอบาก็เล่นเลยเหรอโอบาก็เล่นเลยเหรอ
โอ้โห อะไรนะ
โอบาก็เล่นเลยเหรอ
โอ้โห
เกินไปเปล่าเกินไปเปล่า
โอ้โหพี่ฟ้าไม่อยู่แล้วพี่ฟ้าอยู่พี่ฟ้าเล่นก่อนผมอีกเรื่องป่ะล่ะ
เอ้ยปาไม่อยู่ ก็เมื่อกี้ยังบ่นเรื่องพี่ปาอยู่เลยปลุกสามา
ผมมาปุ๊บแม่งนั่งอยู่สี่คนเลยเป็นโซเนี่ยเออเจ้าปั้นแล้วก็เนี่ยพี่บาสน่ะนั่งอยู่แค่สามสี่คนเนี่ยโอ้โหกูโดนต้มจัด
ไอโซช่างพี่ปา รีวิวรถ MG
ไปกันแล้วอ่ะดิ
เหมือนตุ๋นหมูอ่ะ
ไอ้เหี้ย หมูตุ๋นเปื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ส่งฮอนฟุตตี้ไป
แล้วแม่งนอนไม่ได้ก็เลยมานั่งทำคลิปแทน ตายชีวิต
ไอ้ไปเหมือนโดนการดึกยาวเลยเว้ย
ใช่
นะ
ไอ้ไป
ทำไมอ่ะ
เหมือนโดนงานมันโดนการดึกยาว
งานการ
ก็ดีไม่หรอกแบบว่าแบบจะได้ไม่ต้องสลับแบบเช้ากลางคืนเช้ากลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีแต่
ถ้าสลับแบบมันต้องเปลี่ยนเวลานอน ยากกว่า
ใช่มันมาไม่เจอว่าคนอื่น
มันบอกมาตอนเช้าก็ไม่เจอ
ใช่เพราะคนตื่นสายกันเพราะคนมันตื่นสายกันหมด
ไม่ค่อยเห็นใคร
ตื่นสายช่วงนี้ผมแม่งไม่ได้ตื่นเช้าเลย
อืม
เราเปลี่ยนเวลานอนเล่นเดย์เล่นแค่3-4 วันน่ะเออแดด เวลานอนเพี้ยนจัด
Si Optimus Prime! Okay inang yan, Optimus Prime.
ไม่ค่อยได้เห็นแต่พี่พูดแล้วเอาติมอนไปเดี๋ยวนี้เขาไปมันเหนียวอะไรค่อยหลังๆเขาไม่ค่อยพูดเลย เขาจะไปเป็นสไปเดอร์แมนแล้ว เฮ้ย
อ่า
อะไรอยากเป็นสไปเดอร์แมนเหรอพี่
พังแม่งเลย
<laughs>
เอา
อ๋อ
ก็
อ๋อ
เอารั่วรั่วรั่ว
เอา
รั่วแม่งเลย
เออไม่รู้
เฉย
เลย
ทำอะไรดีรั่วแม่งซะเลยอ่ะ
หลุดเฉยเลยอะไรวะเนี่ยหลุดเฉย
Sigue por ahí?
เอ้ยฟิล์มสุวิทยาใช่ปะ
Seguro viene luego.
ใช่พี่
อ๋อ
อ๋อ
มากับสุวิทยามา
ต่อต้านกาจกเลย
เมื่อวาน เมื่อวานถึงมาหาผมยุทธยาก็ไม่เจอพี่ผมไปเมื่อวานไปสาทรมา
ไม่วันนี้กูไปมาที่กลับ
เอาไฟฉายส่องขนาดนี้มันไม่เห็นได้ไง
มีผ้าไว้เลือกด้วยเว้ยนั่นน่ะ
เผาเลยเผามิงกะลาบา
เออ
โอ้
อืม
มีมันมีเผ่ามีบาบาเต็มหมดอ่ะ
เฮ้ยของให้เลือกด้วยแล้วทำไมมันทำให้เราเก่งขึ้นอะไรเงี้ยหรอแบบว่าคล้ายๆเลือกอาชีพแบบเกมเก็บเวลปะเนี่ย
บาบา
เออนั่นแหละคล้ายๆ feel นั้น
โอ้ MMORPG ของแท้เนี่ย
ก็บอกแล้วมันคือ MMORPG ในแบบเวอร์ชัน Minecraft เฉย
จะเห็นไหมเนี่ย
พี่มาถนัดกับอยุธยาดีกว่ามันก็ใหญ่อยู่นะพี่
ตัวเมืองอ่ะวันนี้กูไป เป็นขั้นมา ก่อนกลับ
อะไรนะ
อ๋อเซนทรัล
เออ
มี
ไม่มีอะไรทำไง
นี่ว่าพลังแฝง
ไม่มี
เอาพลังแฝงว่านี่มันเกมเก็บเวลโดยแท้
กลับบ้านมานอนปุ๊บก็พักคุยไปมาอ่ะไปเลย
อ๋อมันต้องพอแหละผมว่า
มันต้องโหดมากๆแน่ๆใช่ไหม
มันบอกว่า10แบบ10 ถึง 12 กิกอะมันก็ยังไงก็พออยู่แล้ว
อะไรดี
เหี้ย ตอนกูบอกกูจะเอา Forza เมียก็จะเอา X Max พอกูบอกจะเอา X Max เมียบอกจะเอา Forza มึงจะเอายังไงกับกูอ่ะ
เราก็ซื้อเขาดิฟอร์ซ่า4ฟอร์ซ่า5อะไรเงี้ยซื้อไปก่อน
ไม่
ก็คนละคันไปเลย
เกน เมีย Forza ผัว X เนี่ย
788 028
จบ คนละคัน พออยาก
โอ้มีหนาวด้วยเหี้ย
ขี่ก็ไอ้เหี้ยเพราะว่าพี่ขี่คันเดียวไอ้เหี้ยคันนึงไป
ไม่เท่าไหร่หรอกล่าสุดพี่ทีมงานยูแล้ว56แล้ว53ไม่พอมือ
โอ้โห
56มาเดี๋ยวจะทิ้งคนอื่นเขาเป็นทุ่งเอาอะคนขับเวฟอ่ะ
มี quest เว้ย โอ้ quest ใช้ได้อยู่มั้ง
อะไรวะเนี่ยลองได้หรอ
เออลองเข้ามาดูไง
เป็นไง
เหมือนเดิมอะ quest คล้ายเดิมเลย ก็น่าจะดูมีอะไรทำอยู่นะ
เออพวกแบบมีคงมี quest ได้ทำอะน่าผมว่าน่าไปต่อได้ยาว
ลองไปหา YouTube ดูดิ
ๆแล้วมัน alert ได้ไงวะ
มาสิข้าว
alert ได้ไงอ่ะ alert ได้ไงน่ะ เกมไม่ alert เฉย ยิงแบบไม่มีใครรู้ไม่รู้ได้ไงวะ แต่มันเห็นตัวนู้นแน่
แต่ว่าไอ้ที่นี่กูพูดฟอร์ซ่าแล้วพี่ ฟอร์ซ่าดาวเลยกู พี่น่าเจียเหรอ
เออ
รู้เรื่องคายโยผ่านแล้วน่ะ
อายุแม่งเล่นไม่ผ่านที
คาโยเอ๋ยเยอะวะ
ไม่รู้แต่ว่าแบบคงพลาดอะไรไป
มีอะไร
กะว่าจะลองยิงหมดเกาะแล้วน่ะเรียบร้อยกลัวแล้วแต่ ตายด้วย เติมเลือดไม่ทัน
ฮัลโหล
เลิศ
ใช่
เชื่อแบบว่า Elite Challenge ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย หมดเกาะก็ไม่ผ่าน ผมว่าผมควรจะต้อง ออกจากวงการ GTA จริงๆแล้ว
แถมสามแถมสามไอ้เหี้ย
หมดเวลาของ ผมแล้ว อืม
โอ้พี่สาที่พี่สาออกไปแล้วติดตามดำๆที่ไหนจะดูพี่รีวิวรถอ่ะ
เออเนี่ยดีเนี่ย
<laughs> ผู้สาวออก
<laughs>
ผู้สาวออกจากวงการ GTA แล้วไปอยู่วง
บอกว่า เออจะไปวงการเกมแบบเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องนะแม่งแบบไม่ไหวว่ะทีเดียวแม่งแบบ เริ่มเล่นไม่ได้แล้ว
พี่ก็ลองแทรกๆดูก่อนไหมแบบถ้าทำไปรุ่งก็ค่อยไปดีกว่าไหมพี่
เจ้าหนู
รุ่งอะไรอยากจะไปรุ่งจีดีเลยแต่ว่าสงสัยแบบว่าฝีมือจะไม่ถึงซะแล้ว
<laughs> จากลุงจะล่วงเลยใช่ไหมพี่
เออหมดเวลาของผมแล้ว หมดเวลาสนุกแล้วสิอ่ะ
เดี๋ยว
ว่าน่าจะมาเล่นเล่นอาจจะเปลี่ยนไปเล่นออฟไลน์ว่าจะไปเปลี่ยนเป็น GTA ไปเล่นออฟไลน์แล้วไปลง mod ภาพดีกว่าแม่งภาพโคตรน่าเล่นเลยออฟไลน์อะแบบว่า mod เดือดเดือดอ่ะ
NVE ไง
เออไม่ต้องมาพึ่งแบบว่าโอ๊ยต้องกลัว lag กลัวอะไรแบบลง mod จบเลยออฟไลน์ลง mod รถอะไรยาวๆอะไรเงี้ยมี พวก quest อะไรให้ทำด้วย
เฮ้ยลงง่ายแล้วหมดรถลงง่ายจัดลงเสียงก็ลงได้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ตัวเสียงก็ดีขึ้นรถก็ดีขึ้นเออมันก็ดีหมดอะภาพก็ดี
อยาก
แฮนดิ้ง ลงแฮนดิ้ง
ตอนนี้แม่ง
อะไรอะไรก็ดี
ตัว ละคร
GDP ออนไลน์มันยังกัก content อยู่เลยมันไม่ยอมปล่อยเดี๋ยวรถเหลือไม่กี่คันก็ปอกักกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน DLC ก็มาช้า
ยื้ออยู่ ยื้ออยู่
ยื้ออยู่ ครั้งแรกที่ผมเล่นมามันไม่เคยยื้อขนาดนี้นะตั้งแต่ผมเล่นมาตลอด10 ปี
ขนาดคนเล่นประจำยังบ่นคิดดู
ถ้าไม่นับตอน ถ้าไม่นับตอนที่มันไม่ได้อัพเป็นหลายเดือนเนี่ยตลอดที่มันคาสิโนมาเนี่ยเออ
เฮ้ยแล้วมึงเลื้อนขี่ ไอ้นี่ทำไมเนี่ย
ช่วงที่เขาทำเล็กๆอยู่อะ
ใช่
อะไรวะช่างไอ้ขี่มอนเหรอ
อันนั้นหนักกว่านี้
เออ ไม่ขี่แบ็ค
ใช้เวลาไป155555เลยเหรอ
อะไรมู555เหรอพี่
หมู่ฮ่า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 
เวลาเดเวลาที่ทำได้เด
เออ
โอ้ย แม่ง เล่นใครอยู่ยังเล่นไม่ผ่านแต่รู้แบบ
หลังจากวงการ GTA ไปเล่นไปเรียนวงการผีแทนดิ
คือผมว่าจะไปเกมผีแต่กลัวกรีดแตกอีกเฮียแต่แตก
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้นี่ไงไอ้นี่กำลังมาไม่ใช่เหรอไอ้เกมที่เป็นของเฟดดี้อ่ะ
เฟดดี้อะไรวะใครคือเฟดดี้อ่ะ
อ๋อ
เกมอะไร
ไปในเอฟดีเหรอ
แฟนในเฟดดี้อ่ะที่มันเป็นไอ้อะไรที่เราต้องเดินไปทำ quest ต่างๆอ่ะเราต้องคอยหลบหนีพวกหุ่นเฟดหุ่น animatronic ด้วยอ่ะ
โอเคไปกันนะ
แม่งเด้งขึ้น feed มาโคตรบ่อยเลยอะไอ้ฝรั่งกรี๊ดแตกไอ้เหี้ย
อยากเล่นในเกมพวกขนาดแค่ Roblox ธรรมดากูยังกรี๊ดแตกเลยโหแล้วเกมผีจะเหลือแล้ววะเนี่ย
รอหน่อย ปิดเกมปิดคอม
เออเกม
เขาแบบ
ไว้ก่อน
เราบอกแกก็กรี๊ดแต่แล้วไง
เมาส์อะเมาส์กระเด็นไปอะวันนั้นน่ะจำได้เลยที่เมาส์จะพังเอาฮะ
เมา <laughs> กระเด็น
เล่นทีทะลุอะ
เมาส์บินได้
หมุนอะ
เมาส์
เออถ้าใครไปดูนะวันนั้นอะหมุนอะคือหน้าจออะเมาส์อะมันจะหมุนว่าหมุนซ้ายไปขวาซ้ายไปขวาหมุนหมุนหมุนไอ้เหี้ยแม่งเรือจะ
เขาบินไป
เออ
อยู่ดีเมาส์ก็ติดปีก
ใช่